สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม แซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบ อีกหนึ่งคันนะครับในวันพรุ่งนี้นะสำหรับเจ้า โตโยต้า altis 1.6G รถปี 2020 นะครับผมเป็นสีฟ้าครามนะครับผมแต่ในเล่มทะเบียนลงเป็นสีเทานะเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ เตรียมส่งมอบ 2 คันนะครับคุณลูกค้าจาก จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซื้อเป็นเงินสดไม่มีบวก VAT นะครับผม ลูกค้าท่านนี้ติดตามแซมมานานแล้วนะครับหาอัลติสอยู่ให้แซมคัดรถให้นะแซมก็จัดให้นะครับผม คันที่แต่แซมเตรียมส่งนะคือคันทะเบียนนี้นะครับ9267นะ ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะ นี่เดี๋ยวแซมพามาดูนะส่วนที่แซมนำมาจอดคู่กัน2คันนี้ แซมจะ พามาดูนะครับว่ารถเดิมเป็นยังไงกับรถโดน แตกต่างกันแบบไหนบ้างนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแซมไม่เคยพูดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับว่ารถทุกคัน ที่เป็นรถหมดสัญญาเช่าเนาะที่แซมขายเนี่ยสวยทุกคันแต่คันที่แซมเลือกให้กับคุณลูกค้าหรือคันที่แซมเลือกที่ถ่ายลงคลิปวิดีโอช่องของแซมเองเนี่ยคือคันที่แซมดูแล้วว่าเดิมเดิมก็บอกว่าเดิมโดนแซมก็บอกว่าโดนนะครับผมนี่นะมาดูคันเดิมๆก่อนสวยๆเป็นยังไงบ้างนะ นี่ล้างห้องเครื่องก็เลี่ยมๆแบบนี้แหละนะ เนี่ยเลยเลี่ยมๆฝาเดิมๆมาดูฝาก่อนเลย อันดับแรกดูสติกเกอร์ก่อนนะ1 2 3 4 5นะ ไม่เงา เห็นไหมฝาไม่เงา แล้วก็ มี โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ฝาเดิมต้องมีโลโก้ปั๊มคำว่าโตโยต้านะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้นะ นี่ สวยนี่เบ้าหัวโช้คสี ไม่เงานะครับเห็นไหม สีเดียวกับตัวรถแต่ไม่เงา คานไม่เงานะครับ นี่หัวน็อตไม่ขยับแบบนี้นะ นี่นะดูอันนี้คือเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะฐานเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ อันนี้นะเห็นไหมไม่ขยับเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับนี่ นะไม่เงานะครับฐานนี่สวยนี่เห็นไหม หัวน็อตไม่ขยับนะอันนี้คือฝาเดิมๆสติกเกอร์ใสๆเห็นไหมมี อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีมาอันนี้คือเดิมๆหน้าเดิมๆเป็นแบบนี้ ขออนุญาตปิดฝานะครับ มาดูคันนี้บ้างนะ ที่ไม่เดิมจะเป็นยังไงอันดับแรกเลยดูฝาสังเกตเห็นไหมครับ สติกเกอร์ แหว่งไปละมี3ชิ้น นะครับเห็นไหมแหว่งไปละ เราสังเกต เงาแวบเห็นไหมเงาแวบ นี่คือฝาเปลี่ยนเลยไม่ได้ฝาเดิม นะครับเงาแวบแวบเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ใสๆ นะครับเห็นไหมไม่มี เนี่ยไม่มีนะครับ ด้านซ้ายไม่มีด้านขวาก็ไม่มีเห็นไหมแล้วที่สำคัญเนี่ย ฝาปั๊มโตโยต้าไม่มีเห็นไหม น็อตขยับน็อตขยับนะครับ นะแล้วก็เบ้าหัวโช้คที่แซมให้ดูเมื่อกี้เห็นไหม อันนี้คือเปลี่ยนมาเลยนะเพราะว่า ชิ้นงานเวลาสั่งเนี่ย สีมันจะเป็นสีดำแล้วเราค่อยมาพ่นนี่คือเปลี่ยนมาเลยนะเห็นไหม แล้วก็เห็นไหมเนี่ยเงาแวบเลยนี่เงาแวบมาเลยเนี่ยเงาหมดเลยเงาหมดนะเงาหมด เนี่ย หัวน็อตพ่นมา เหมือน หัวไม่ขยับแต่จริงๆเนี่ยเปลี่ยนมาเลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนมาเลยเนี่ยเห็นไหมเงาหมดเลย เนี่ย นะครับเนี่ยด้านซ้าย เรียบร้อยด้านขวาก็เรียบร้อยเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมฐานข้างล่างเนี่ยไม่เงา แต่ตรงนี้เงาเทียบได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็ดูเห็นไหมชัดเจน นี่ เห็นไหมต่างกันชัดเจน อันนี้คือรถที่ ไม่เดิมนะครับแล้วก็ให้ดูอีกจุดหนึ่งข้อแตกต่างเห็นไหม ถ้าเป็นฝาแท้ๆเนี่ยฝามันจะมีแหว่งตรงช่วงเนี่ยให้เราเวลาเปิดฝาเนี่ยมันเรียบไปเลยอย่าแนวยิงเนี่ยต่างกันชัดเจนเห็นไหมงาน เนี่ยคือไม่เดิมเป็นแบบนี้นะครับผม มาแล้วก็แซมให้ดูเวลาแซมสปาเรียบร้อย ขัดรถเรียบร้อยแล้วต่างกันชัดเจนนะเห็นไหมความเงาซ้ายมือคือคันที่เตรียมส่งขวาคือรถที่ยังไม่ทำอะไรเห็นไหมรถเพิ่งเข้านี่ชัดเจนนะ มาดูคันนี้ดีกว่านี่ เห็นไหมสวยๆเลย นะครับเตรียมส่งแบบนี้เลยนะครับ ดูภายใน นี่นะเตรียมส่ง ไมล์133,000นะครับคันนี้ พวงมาลัยเก็บให้เรียบร้อยแล้วหล่อๆนะดู นะครับ มา นี่ นะ สวยมาก เดิมมากนะครับ ท้าย2คันนี้ไม่ต่างกันครับท้ายเดิมทั้งคู่เดิมเป็นแบบไหนมาดู อันดับแรกนะ มาดู ให้ดูหัวน็อตเนี่ย เห็นไหมสวย แล้วก็ฝาไม่เงานะครับ รางน้ำ เนี่ยมาตะเข็บ ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับไล่มา นี่นะเดิมๆแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญ ร่องยางอะไหล่ที่แซมเคยพูดเสมอๆนะครับ ไม่ว่าสีตัวนอกภายนอกรถจะเป็นสีอะไรก็ตามแต่ ช่องล้ออะไหล่ต้องเป็นสีเงินเงินเทาๆแบบนี้เท่านั้นนะ ยาแนวต้องเป็นสีครีมนมแบบนี้เท่านั้นด้วยนะครับ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่นะแบบนี้นะครับผมนี่ นะ มาลองดูคันนี้ก็ได้ คันนี้จริงๆก็เดิมเหมือนกันท้ายก็เดิมเหมือนกัน นะ ท้ายไม่ได้มีประเด็นอะไร นะครับ ให้ดูนะเหมือนกันเป๊ะ เห็นไหมให้ดู นี่ให้ดูเห็นไหม เหมือนกันเป๊ะนะครับ นะ มาดูคันนี้ สวยงามนะคันนี้ นี่ มาเดี๋ยวแซมให้ดูสำเนารถก่อนที่แซมบอกเนาะรถมันเป็นสีฟ้าแต่ว่าในเล่มเนี่ยมันลงเป็นสี คันนี้นะ สีเทานะเห็นไหมสีเทานะ โอเค นี่นะ ดู ขัดแล้วเรียบร้อยเงาแวบเลยนะอันนี้คือคันยังไม่ขัด นี่ต่างกันชัดเจนนะครับนี่คือคันยังไม่ขัด นะครับผมเนี่ยคือข้อแตกต่างเลยนะ นี่นะก็ ออกรถกับแซมนะครับรับรองว่ารถเดิมก็บอกว่าเดิมรถโดนก็บอกว่าโดนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมใครอยากได้รถ Altis สวยๆนะครับ ลองโทรหาแซมนะเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่เดี๋ยวแซมคัดรถสวยๆให้นะที่เบอร์เดิม086 354 3692นะครับผมนะ ตอนนี้ถ้ารถ Altis สีฟ้าว่างก็เป็นคันนี้แหละครับก็ยังว่างอยู่นะ คันนี้เตรียมส่งมอบนะครับผมโอเคไปแล้วทุกคนนะฝาก Altis ไว้ด้วยแล้วกันใครสนใจโทรมา086 354 3692ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ